กินเพื่อนเหรอเด้อ ตรงงานมันนี่ ตรงงาน
เออบ่ได้ฮู้ บ่ได้ยืมปลาผู้ใดมาถ่าย
ครับผม
บอก ลงของแท้ก็บ่เชื่อ
สุดยอดครับผมปลาไก่ปลาไก่ปลาตองไก่เนาะเห็นปะ
แม่น
ปิดคิวครับปิดคิว
แต่แม่งกองไอ้ตีเถอะ เอาใครก็เห็นไปนะ
ปลาตองไก่ครับปิดคิวครับผม7 กิโลครับตัวนี้
เจ็ดหรือแปด
7 กิโลครับ7 กิโล
วันนี้ มันอยู่เขาเอง
โอ้ยบ่เป็นหยังหรอก
เอานั่นดีเอา
เห็นบ่
โคกมานับจ้ะล่ะ อายุของ
ไปตายแน่มึงเบ็ด
คันบิดตัว คันละมีดเอาไปเสริมมันเล่นเห็ดเลย
กำลังแบ่งพูดปลาครับ เขาเจ้าแบ่งพูดหมูพูดปลา เขาเจ้าแบ่งพูดหมูพูดงัวแต่วันนี้แบ่งพูดปลาครับ ได้ลาบแท้ครับ
เสียงเดียวนะ
คุณนะเบิ่งแตะเสียงลามไม่รวดเปีย คุณนะ
เย่บ่เย่เย่บ่เย่ติ
ว้าย นี่ครับ
โอ้นี่ 80 ลูกหรือเปล่า
นี่ เบ็ดคิวครับกินตะกร้อครับ เบ็ดสองหมากครับเบ็ดสองหมากเบ็ดเบอร์3ขอเรียบร้อยเลยสองหมาก กินบรุษ คุณนะครับมัดตัวเกียร์ยาก
โอ้ยเด้ไปยกเสือกขึ้นมามีแต่เสือก
นี่ บ่เอาหัวพุ่นออกมาเอาหัวไปตัวนะตอนนี้เลยเนี่ย
เงี้ยเครื่องแบบไป
เอาตัวเนี้ยเนี่ย
หัวเนี่ย เออ
มีดด้วยเล็กปี ยังเขา
กลางเลยกลางแข็งเด่นพอ มันอยู่
ห่วย
ว่าแบบ
ใส่หัวนะ
นี่ครับนั่นเบ็ด
ตกสิหัว
นั่นเหล้าเบ็ดครับผมเอาเลยเอาเลยเอาเจ้านี่เขาว่า ไปดำตู้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ดำไม่ได้
ลง คลิปเลยเด้อผมบ่เชื่อปลาดิต้องไป ลงเฟียต้ม ใส่อยู่
ใครเสียแต่พอมันวนครับตัว
คน
แข็งไป
เออ
ปลาไม่อยู่ปลาไตเขา
อุ้ยไข่ครับไข่ ยังมันเลย
ไปเจอไอ้ใครคน
ว่า
โอ้มันโมเมนไข่มัน
ก็คือ
มันเคย
เออ
โอ้โหแล้ว
ใช่แค่แต่
คุณครับ อุ้ย
เลี้ยหมูน้อยเลี้ยหมูน้อย
ตัวเนี้ยครับผม นี่ครับได้กินเดียวบ่เนี่ย
เนี่ยมึง เนี่ยมึงเป็นเบ็ดบุ้ง
เรื่องขั้นนี้เบียงดูคิวถือว่าได้โซ่ผ้าบุเลย
เออให้ตัวเดียวนี่ละแบ่งกันกิน
เดี๋ยวว่ามันดูว่าใครวะ
หรือว่าไข่ปลาดิ
เป็นบ่เคยไป
ไข่เป็นพวกไหม
มึงห่วยใคร
ใช่บอกว่าจะมัน
เออ
ปลาดินี่มัน
กูหมอเด้อเสี้ยน
เอาอย่างเอามาใส่บัตร
หมอนี่เนี่ย
เรื่องของกูเอง
ถุงงี้ๆมีบ่ถุง
ก็กูเอง
ไอ้เฮียน้ำเจ็ดหัวนั่น
ถังเหยื่อไม่อยู่ล่างอก
โอ้ยเขากู้เลยบ่ได้ เดี๋ยวไปเที่ยนน้ำเขากู้
เขาโอ้ท่าน ขาว
ส่วนหนึ่งส่วนเดียว มาเรื่องก่อน
เป็นนี่ก็เก็บ
เอาส่วนขูดนี่เด้อ
อยู่ก็เนื้อเนี่ย
นั้น ปลาเลย พวก อ๋อ
เรียบร้อยครับ นี่แหละครับผม
หาว่าจะปลาผู้อื่นที่
นี่ สุดยอดเลย
เอาเดี๋ยวให้
ลาบแรง เอา
พักหัวเสา
เดี๋ยวจะล้างถ้วย
กูไม่แน่น
นะ
เอากูไม่แน่
ฮะ
ยามเอากูให้ท่าน
ที่อันนั้นกวางไว้หันละ
ใส่ได้
โอ้มีใครสั่นกับพักแล้วเนาะ
ไม่ใช่โตกับกูไปลงไปนะ
โอ้นี่บ่มีอยู่นี่
เอ๊ะถึงได้บัด
ที่ถึงเลย
ตรงสีหน่อยมีอยู่ ส่วนขูดเลยไปหอด
พักเด้อ
โอ้ตกใจเว้ย
ล้างล้าง
เสื้อครับผมเก็บแล้วครับ เดี๋ยวจะเก็บเป็นแล้วครับจะกลับแล้วครับ นี่ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม